สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะจ้ะเนาะมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาพร้อมกับ ความซุ่มความเย็นชุ่มฉ่ำฝนตกบักอย่างคักพี่น้องเอ้ยว่าแม่น้ำสิท่วมแล้วบ่เนี่ยฝนตกบักแห้งหนึ่งเบิ่งเบิ่งฝนตกอย่างแรงเลยพี่น้องจ๋าบ่มีท่าทีว่าสิเซาเบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง มืดมัวไปเบิดเลยนี่แม่ปาดฝนยังไงตกงามแต่แม่พี่น้องบ่มีลมบ่มีหยังมีแต่ฝนล้วนๆ เอาเบิ่งสายซุ่มทุกไปนั่งผมว่าเมื่อเปิดประตูเบิ่งแม่หน่อยสิเปิดประตู สายซุ่มนั่งขอหม้ออยู่ข้างในฝุ่นพูนเพิ่น <laughs> ลบฝนลบฝนสายซุ่มบนลบฝนฝนตกแห้งพี่น้อง แล้วเขาไปลบในครัวแม่หน่อยตาฝนยังไงเขามาโบดมาโพดเนี่ยเบิงเบิงน้ำปลาสิบ่ออกสาบ่พี่น้องบัดเนี่ยปลาโธ่แม่นุ่ยปลูกอ่า บักบวบกับกล้วยไว้หันน้ำท่วมเบิดแล้วพี่น้องตาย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 บ่ได้กินดอกปลาบ่แม่นออกเบิดแล้วบ่มีทออยู่หม่องงานนั่นน่ะหม่องกอตะไคร้กอคาพูนมุมบุญหลังห้องน้ำพุ่นพี่น้อง อันมีทออยู่หันน้ำท่วมทอปลาออกเบิดละมั้งเอาแม่นพากันเฮ็ดหยังบัดนี้ข้างนี่เสี่ยอ๊อกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขามา
สวัสดีค่ะทหารสวัสดี
พ่อเน่งสายจวดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่
โอ้ยเนาะสภาพฝนมาตกเด้อเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนหลาย รับบทหยังบ่นี่ฮะ
เดี๋ยวทางนี้เป็นผู้ชายทางนี้เป็นผู้ชาย
อ๋อทางนี้เป็นผู้ชาย
เป็นโจร ทางนี้เป็นแม่ยิ่ง
ทางนี้เป็นแม่เย่งว่าเป็นปวดฟ้าหน้าดำ <laughs> เมื่อวานเป็นตำรวจเมื่อนี้เป็นนักเรียนหญิงนักเรียนชาย
เอองาน
โอ้ย มากความสามารถเนาะนักแสดงเนี่ย เออ มันจะได้เล่นบ่ละเท้าฝนก็ตกแห้งแท้
พอไปยังเรียนบ่เรียนต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนยายหน่อย
อ๋อเขาเป็นศิลปินเนาะ
เป็น ถ้าเป็นนักแสดงที่ดีต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อน
แมนมืออาชีพเนาะ
ครับ
เขาพร้อม standby พร้อมตลอด
อะไรคุณครับ
โอ้
ได้ได้ได้อะไร
ดีไซเนอร์ <laughs> เสี่ยออกเลยมื่อนี้ผู้สาวมาบ่ เสี่ยอ๊อก มื่อนี้ผู้สาวมาบ่ครับ
มากครับ
มาครับ ตอนนี้มักสาวใดอยู่
ปันปันปันครับ
มักปันปัน
ครับ
ตายพี่น้องสาวเกาหลีไปไว้ใส่
มาแล้วกันครับ
ฮะ
มาแล้วกัน
มักน้ำกัน
ครับ
โอ้ยเพิ่นบ่ให้เอาเด้อันอีหยังสองคนสองคนนั่นเพิ่นบ่ให้เอาเด้เพิ่นให้เอาผู้เดียว เพิ่นให้เลือกสิเลือกไผ
ปันปันครับ
โอ้โห ยืนยันมาแล้วเด้นี่สาวเกาหลีเสียใจแย่เลยเพิ่นบอกว่าเพิ่นเลือกปันปันสวยเด้เนาะสวยบ่สาวปันปัน
สวยครับ
สวยแห้งมักแห้งบ่
เนี่ยครับ
โอ้ยบอกเพิ่นไปบอกว่าเพิ่นไปว่ามักเพิ่น
ว่าครับ
อ้าวมักเพิ่นก็ต้องกล้าบอกเพิ่นตัวมือแรงบอกเพิ่นเด้อสิบอกว่าจังได
ครับครับ
ผู้สาวเออผู้สาวผมมักแห้งผมมักเจ้าแห้งบ่
มักแย่งครับ ครับ
ว้าดลงมักเพิ่นแต่เหิง
มักเรื่องมือมือครับ
เมื่อพุ่น
ครับ
อู้ตาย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 สาวเกาหลีอกหักแล้วมักปันปันแห้งว่าสั่น เออ
หนาแค่สีนี่หมดหันตามไม่ยังไง
พ่อพ่อเน่ง
หันหน้าหันหน้า
พ่อเน่งอนุญาตไป พ่อเน่งอนุญาตพ่อเน่งอนุญาตให้มักสาวปันปันไป
นะครับ มาครับ
อ้าว
ร้อยร้อยล้านไม่เอา
ร้อยเอาโอ้
ท่านนี่เป็นยิ่งครับท่านนี่เป็นยิ่ง
คนร้อยพ่อเน่ง
คุยให้ยามให้
ร้อยมากกว่าตีร้อยพ่อเน่ง
ครับ
โอ้ บ่สงสารสาวเกาสาวเกาหลีบ่
มาครับ
ว้ายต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 ายปันปันมาแห้งเว้ยบัดนี้มือแรงบอกเพิ่นเด้อเพิ่นค่อยสิฮู้
ครับ
บอกว่าผมมัก ผมมักเจ้าหลายว่าสั่นผมมักเจ้าแห้งว่าสั่น อืมแอบมักน้องปันปันบัดนี้คนสวยเด้เนาะ
ครับ
มักมองใดเพิ่น
มักกัน คนงามครับ
มักความงามโอ้ยขนาดเสี่ยอ๊อกยังหูว่าน้องปันปันงามพี่น้องโอ้ยฝากกับห้อง
ครับ
น้องแคนดี้ก็มา น้อง แคนดี้ น้องเชอรี่ ตายตาย เสี่ยอ๊อกมักน้องปันปันบัดนี้ ผู้ ผู้ใดก็อกผู้ใดสู่ถอยไปเด้ออย่ามาสู่เสี่ยอ๊อกเด้อ แม่นบ่
นะครับ
เออหลีกทางให้เสี่ยอ๊อกซะ
ได้ด้วย
จ้า
วันนี้เขาเป็นเสียแล้ว
เป็นหยังบัดนี้
เขาเป็นจ้าเลยเขาได้
โอ้เพิ่นได้ยศตำแหน่งเออเพิ่นรับราชการ
พันรับราชการแล้ว ครับ
จ่าออก
เจ้าออกแล้วเสียเศร้าขายงอแล้วนี่
เออขายงวดที่หมดแล้ว
ขายงอที่ไม่ได้เลยเศร้ามารับราชการแล้ว
เมื่อวานถามเพิ่นอยู่ว่ายศหยัง เพิ่นบ่ปากนำเพิ่น
ยศจ้ายศจ้า
เพิ่นได้ตำแหน่งแล้วเพิ่นยิง
เป็นจ้าออก
เออจ่าออกเออ
ไปหางูอยู่เลยเด้อ
เออแม่นุ่ยสัมภาษณ์แล้วไป
เมื่อ หยัง
แม่นุ่ยสัมภาษณ์ดาราแล้วไปไปเนี่ย
อันบ่ถามก่อนเมื่อวานสิมาจับพ่อแหลมเรื่องหยัง
รับเพื่อนแล้วมันเลยนะไป
โอ้
เป็นน้องไฟบ่ถึงงามเลยน้องไฟบ่ถึงงาม
จับพ่อแหลมเล่นบั้งไฟ
ครับ
เออแล้วเสียค่าปรับบ่
บัวครับ
เอา เฮ็ดจังไดเราเราคือบ่เสียออกใบสั่งบ่
ใส่เสียน เดี๋ยวใส่เสียนบอดโจ
ฮะ
ใส่เสียนบอดโจ
ได้เซ็นบอสโจ
เกี้ยให้เกี้ยให้วัน
โอ้เลย
ก็เลยว่าจะจับ
เลยบ่ถูกจับเลยจับพ่อแหลมบ่ได้
ครับ ครับ
คือบ่ออกใบสั่งให้เรา
ไปตั้งห่างจุดท่านนี้
อ๋อหามจุดนี้
จุด จุดกุยชง
จุดธง
ครับ
อ๋อบอสโจบอกบ่
นะครับ
บอสโจเคลียร์ให้
เมียนผมครับ
เคลียร์โอ้ยเส้นใหญ่เนาะพ่อใหญ่แหลมนี่พ่อแหลมเส้นใหญ่ค่ะจะออกแล้วมาเคลียร์แล้วแล้วว่าหามพ่อแหลมมาจุดนี้ ให้ไปจูดธงแม่นบ่
แม่ครับ
จูดธงอนุญาตแม่นบ่จ้า
ยากครับ
อ่าขอบคุณท่านจ่านะคะ
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้
มาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่น้องจ่าออกเมื่อนี้เรามาคุมงานเอง เศร้าแล้วพี่น้องเศร้าแล้ว
ไปครับ
ฝนลงฝนลงแล้วบัดนี้
เราเรา
น้ำล้นสระล้นหนองแล้วพี่น้อง ปาดตกว่าแม่นสิเศร้าบ่เป็น
ใช่ครับ
ฟ้าหลังฝนพี่น้องเลย ไปสัมภาษณ์จ่าออกวังหันนี่เพิ่นบ่แม่นเสี่ยอ๊อกแล้วบัดนี้เพิ่นได้ตำแหน่งใหม่เพิ่นว่าเป็นจ่าออก ระหว่างสาวเกาหลีสิมักไผเพิ่นว่ามักปันปันเพิ่นว่า มักปันปันหม่องชอบปันปันงามเพิ่นว่า อืม ฝนตกงามคักงามแน่พี่น้องลมก็บ่มีมีแต่ฝน แคนแคน เขาก็งามแล้วล่ะ ซุ่มเย็นแล้วแต่ว่าจืนแห้งพี่น้องไปยากคนนะ ทีมงานเฮาก็หลบฝนหลีฝนอยู่โดมแล้วแต่ไผสิหามุมใดได้เนาะพี่น้องเนาะ อืม บรรยากาศฟ้าหลังฝน แม่นุ่ยก็กลับห้องบ่ได้เพราะว่าฝนตกแห้งเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ไปบ้านบ่ได้ ตกแห้งคักน้ำล้นสระแล้วพี่น้อง โอ้ยทอหม้องหันแม่เฮ็ดจั่งใดปลาสิบ่หนีเบิดบ่ พ่อแหลมเราก็ลี้อยู่ในห้องพุ่นละถ้าอากาศแบบนี้พี่น้องเอ้ยเราบ่ออกมาดอกบ่แม่นนอนหลับห่มผ้ากองก้นจุดปูดแล้วบ่แม่นุ่ยก็ผัด ผัดกะเพราไก่ แต่ว่าบ่มีกะเพราใส่ไปซื้อบ่ได้พี่น้องเอ้ยฝนตกเฮ็ดแล้วแล้วล่ะ ว่าถ่ายฝนเซาสิไปซื้อเพิ่นว่ามันหักไปบ่ได้
อันนั้นตัวเป็นว่า
อืม
ไปเข้าเป็น
ยังไม่เก่งว่ามันบ่ได้ยิน
นอนมาแล้ว
ที่แดงเขา
ผัดแล้วแล้วแต่ว่าบ่มีกะเพราใส่พี่น้อง มันไปซื้อบ่ได้มันเลยได้แค่นี้ล่ะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ